Vasquez and Sidnei, well, he's absolutely furious, the Real Madrid man.
Sidnei getting involved, and it all came from Alvaro Morata once again, confronting goalkeeper Taye.
Yeah, he was just encouraging the goalkeeper to get back to his feet, feeling maybe he was wasting time as Real Madrid are pushing on here. Lucas Vazquez is absolutely furious. He's not a player that loses rag.
ทำไมกรรมการไม่เป่า ไม่ได้แล้ว
Jugadores del Depor con algunos del Real Madrid por eso.
Twenty-four hours later.
มึงไม่ได้นะเว้ยเมื่อวานมึงได้ดูปะกูเครียดมากเลยนะเว้ยเมื่อวานอะมึงได้ดูปะคือมาเซโลอะพยายามจะเข้าไป fight ใช่ปะแต่คือลามอสอะดึงไว้แล้วเปเป้ก็ดึงไว้แต่ว่าคือลามอสอะพยายามแบบบอกกรรมการแล้วว่าอย่าเหลืองอย่าเหลืองขอร้องอย่าให้ใบเหลืองแต่คือมาเซโลได้ใบเหลืองอะมึงแล้วห้าเหลืองอะแมตช์หน้าก็ไม่ได้ลงปะ
คือให้ใบแดงมันก็โอเคอยู่มันก็พอเข้าใจได้เว้ยแต่คือห้าเหลืองมันเจ็บใจนะเว้ยบาร์เซโลน่าแบบแล้วเรียลมาดริดได้ห้าเหลืองอะมันไม่ได้นะเว้ยคือกูเครียดมากกูไม่รู้จะทำยังไงอะมึงทำไงดีวะแล้วถ้าเกิดมาเซโลไม่ได้ลงแมตช์หน้านี่ก็ซวยอะดิคือโอ้โหเครียดมากมึงทำไมกรรมการทำอย่างนี้วะมันไม่ได้นะเว้ยห้าเหลืองเนี่ยนะเฮ้ยได้ยังไงวะไม่ได้อะกรรมการ
มึงมึง มันพูดถึงใครวะ มาเซโลคือใครเนี่ย
นักแคสเกมหรือเปล่า
หรอ